สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับ อ่า มีเรื่องสิมาบอกสู่ฟัง อ่าบังเอิญผมไปเห็นจุดสังเกตหนึ่งผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์นี่ผมเลี่ยงเลี่ยงผมเอาข้อมูลมาเลี่ยงกันเบิ่งเนาะตั้งแต่ปีห้าสามนะครับ จนถึงปีหกสี่ นะครับ เนื่องจากว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกห้าเนี่ยงวดที่ถึงนี่ครับ มันตรงกับวันพระครับ มันตรงกับวันพระอีกแล้วนะ ผมก็เลยไปเบิ่งย้อนหลัง วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มีงวดหนึ่งครับมีอยู่ปีหนึ่งที่ออกวันพระเช่นเดียวกันนะครับ คือปีหกสาม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ รางวัลที่หนึ่งเนี่ย ห้าแปดเก้า สองสองเจ็ดนะครับส่วนเลขท้ายสองตัวนะครับศูนย์สี่ เพราะฉะนั้นสามตัวบนคือสองสองเจ็ด แล้วก็สองตัวล่างศูนย์สี่นะครับ นำมาเบามาแบ่งปันซื้อ เพราะว่ามันตรงกับวันพระนะครับ แม้ตั้งสิบสองปีนะครับ ตั้งสิบสองปี มีวันพระอยู่เทีเดียวนะครับนะ ปีนี้นะครับ ปีนี้กับวันพระอีกแล้วครับผมนะ ก็ถามมาเบิ่งว่า เลขมันสิซ้ำรอยเก่าบ่ นะครับเลขมันสิซ้ำรอยเก่าบ่ แล้วเพราะว่าอิหยังอะเพราะว่า เอ่อ งวดที่แล้วเนาะวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับ มันออกหนึ่งเก้าห้าเนาะเอาหนึ่งห้าเก้าเนาะ หนึ่งห้าเก้า เราไปเบิ่งผลหวยปีหกสี่ครับผลหวยปีหกสี่นี่มันออก สามตัวบนเนาะมันออกสามเก้าห้า เลขเลขมันสิวนอยู่จั่งซี้แหละครับ เลขมันสิออกตัวเดิมอ่ะ <laughs> มันเป็นจุดสังเกตแบบบนแค่ งวดที่แล้วงวดเดียวนะงวดก้อนหน้านั้นเยอะแยะเลยครับ ที่เลขมันสิออกตัวเดิมๆอ่ะบ่ได้บ่ได้หนีหายไปไส อาจจะเป็นตัวกลับแน่นะครับเอียงประมาณนั้นหรืออาจจะเป็นตัวใกล้เคียงนะครับ รางวัลใกล้เคียงเอียงประมาณนั้นแหละ จากเก้าเจ็ดอาจจะเป็นเก้าหกก็ได้ประมาณนั้น ลองสังเกตเบิ่งนะครับถ้า มีเรื่องมาบอกสู่ฟังเพียงเท่านี้แหละ <laughs> สวัสดีครับ